วันนี้มารีวิวเกมปวดกระบาลนะครับ นี่ครับ สาม ดี Maze ชื่อเกม สาม ดี Maze เพิ่งเข้ามา มาเล่นเกมปวดกระบาล มาเรามาเลือกเลือกด่านกันดีกว่า นี่เลยไงดู อืม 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 ไอ้ what เล่นไงอ่ะเฮ้ยโอ๊ยอือหือมีจัม โอ้โห บังคับนี้เลยเหรอ คือต้องใช้เนี่ยเลื่อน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 เอา เลื่อนเอาเลื่อนเลื่อนลูกเลื่อนเลื่อนลูกลูกลูก กระบาลเนี่ยเริ่มแรกมาบังคับนี่ บังคับยัง ต้องเลื่อนเอาโอ้โหกระโดดข้ามไปเลย โอ้มีกันหาพี่เหรอ ตั้งแต่เริ่มเลยครับ ทางออกอยู่ไหน มันไม่สร้างให้มันบังคับดีกว่านี้ว่าโอ้โห ลูก เกมปวดกระบาลเกมนี้นะครับแนะนำเลยครับ จะเล่นก็ได้นะไม่ว่ากัน เนี่ย ทางไหนเนี่ยเออตัน คุณตัน คุณตันไปไหน มา ไปต่อสิเพื่อนไป ไม่ปิดเสียงเล่น ไม่อยากเปิดเสียง เพลงมันดัง เดี๋ยวจะทับเสียงผมเมาเสียงผมเบาอยู่ด้วย นี่ทางไหนเนี่ย โอ้ ทุเรศ ย้อนกลับมาทางเดิมป่าวะ ฮะนู่นนู่นนู่นนี่นั่นเอา finish finish เปล่า นู่นน่ะนู่นน่ะ ไป เตรียมเลี้ยวเตรียมเลี้ยวเออ มา ลูก ใกล้ถึงแล้วลูกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยบังคับไปแล้ว อะไรอ่ะ อ้าวนี่ทางเริ่มเหรอ นี่กลับมาทางเดิม โอ้โห เล่นมาตั้งนาน สองนาทีครับมีเวลาบอกด้วย ข้างล่างนะครับ ไปที่ไอ้เหลืองมีขี้ติดบนหัว ก็เดินไปเรื่อยๆอือหือ ที่มันแมสจริงๆหลงทาง เพราะการบังคับ อืม jump scare อ่า finish เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น finish แล้ว finish อืมผิดทาง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเราด้วยไป เอ้ย โอ้ยลงโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห อืมเจอแล้ว finish เจอแล้วเจอแล้วอย่าติดสิ เข้าไปเออ อีกด่านก็ได้ครับ โอ้ยบังคับยาก นี่ครับ MAZE สาม D นะครับแนะนำเลยครับเกมนี้ครับ ดิบจริงๆเถื่อนมากครับ เกมบ้าอะไรวะ เฮ้ยกอง ปีน เฮ้ยตึ๊ดเฮ้ยปีนปีนปีนจะขึ้นไปของกด ปีนกอง ปีนอ่าได้แล้ว โอเคกระโดดมาตรงนี้ไป เหยียบแล้วไต่กำแพงไปลูกโอ้ย ลูกเต้าอะไรเราใครวะเนี่ย โดดไม่สู้ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปกันดีกว่า นั่นไง จะง่ายอะไรเป็นขนาดนั้น ทางนี้เปล่าวะ นู้นตรงไหน ทางนี้แน่เลยนั่นตัน ตันแกล้งผมอีกแล้ว โอ้ยทางเดิมอีกโอ้ย ด่านนี้ไม่ยากเท่าไหร่แต่บังคับยากโอ้โห เช่ หนูหลงทางขี้ติดผมด้วย นี่ทางไหนวะ เดี๋ยวนะ นี่ไง ตรงนี้ อืม แม่ผมเห็นเส้นชัยอ่ะไม่รู้ไปทางไหน อ่ะโอ้ย ต้องอ้อมไปทางนู้นโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ใช่อีกงับข้างใต้ เหยียบกระจก อืม มัน ยิ่งกว่าแมดรันเนอร์ นี่มีเครื่องบินผ่านด้วยอ่า เยี่ยม ดิ ทำมาเพื่อ อื คือ ไม่รู้จะไปยังไงแล้วครับ อืม เฮ้ยหลงทาง มันต้องไป เฮ้ยไปไงวะ เฮ้ยไอ้ลบไปละ ออกไป ปิดโอ้ย ปิด โอ้ย เออโอ้ย ล้างไวรัสออกมา เย็น เดี๋ยว ไปทางไหนวะ ทางนี้กัน ไอ้เจ๊ดแม่มันก่อกวน ล้างไวรัสทำป่วนนั่งไปวันวันใส่แว่นครับ ไปทางไหนฮะ ไปไปเถอะ จะเลิกเล่นแล้ว ลบทิ้งเลยมันไส้เกมเวน นั่นไงมันอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ผ่านไม่ได้ อืม ไป อืมทางนี้ น่าเริ่มโล่งละเห็นละ เรายังไม่เข้าครับเราต้องไปดูก่อน ว่าทางนั้นมันเป็นมันไปผ่านทางไหน โกงว่ะ โอ้โห โคตร โอ พี คือผ่านทางนู้นนะ ตรงนู้นได้ตรงเดียว ปล่อยสิลูก เอาเดิน อืม เอาโยนโทรศัพท์ทิ้ง Finish โอเคครับ และเราจะจากกัน มาฟังเพลงมันดีกว่า โคตรยิ่งใหญ่ แต่ไม่มีทางจะเล่นอีกแล้ว ลาก่อน พวก นายหัว